มีไกด์นำเที่ยวเป็นคนชาวจีน จีนแซ่อะไรก็ไม่รู้
นี่ฮาวนี่ฮาว
นี่ฮาว
นี่ฮาว แปลว่าสวัสดี
เลยตุจีนมาแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ่ะสวัสดีเขาไงนี่ฮาวนี่ฮาวอ่ะไม่รู้จักเหรอ
นี่ฮาว อ๋อเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้ก็ใส่ชุดแบบจีนมาเลย นี้เราจะไปวิหารแก้ว
จีนเหลียวเลี้ยว เหลียวเลี้ยว วิหารแก้ว
มีห้องน้ำร้อย ยี่สิบเจ็ดห้อง
ยี่สิบเจ็ดห้อง น่ะห้องน้ำหมดเลย ใหญ่โตมาก
ใหญ่โตมาก
วัดนี้สวยมีต้นเคยเห็นต้นลูกตาลไหมต้นตาล
ต้นลูกตาลเป็นแถวสวยมากเนาะ
อืมต้นตาล ไป
โอเค ทีนี้เราจะนั่งรถไปที่วิหารแก้วกัน
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในวิหารแก้ว ดูความอลังการความสวยงาม ของวัดท่าซุงจันทราราม จังหวัดอุทัยธานี น้องชมไปเรื่อยๆนะความ สวยงามระยิบ ระยับเต็มไปหมดเลย มีการขอขมากรรม สามารถมาทำพิธีได้นะ ก็จะมีคนนำ สวยมาก เหมือนอยู่ใน สวรรค์ชั้นวิมานจริงๆ สวยงามมากๆ ถ้าเกิด ท่านใดพี่น้องท่านใดยังไม่เคยมา มาชมความอลังการความสวยงาม ความศักดิ์สิทธิ์ ความศรัทธาก็สามารถที่จะ มาเที่ยวและกราบนมัสการ พระได้ ในห้อง
เดี๋ยวจะเดินเข้าไป
วิหารแก้วนี้ได้นะ
ดู องค์พระด้านในนะ เข้าไปสักการะ สวยงามมากๆเลยพี่น้อง องค์พระ
ใครมีจิตศรัทธา ก็นมัสการ พระประธานด้วยกันนะ ขออนุญาต พี่น้องฝากช่องตามใจพาเพลินด้วยนะคะ สามารถกดไลค์กดติดตามได้เพื่อเราจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ